สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้ มีสูตรครับ มีสูตร อ๋อ สุดยอด สุดยอด บ่ธรรมดา
บ่ได้มาบอก มันยังเป็นบ่เป็นหยัง มันน้ำเสียเดือดปีครับ เพราะเดือนหน้า เดือนนี้เนี่ย แต่ฝนตกมาคือเต็มตลอด
ครับ โอ้ย นาทงเนาะ
ผมก็ลืมบอกนะ ว่าออกไปพุ่น มัน
มันนั่นบ่ได้คือเก่าพ่อ มันเวทีเฮาย้ายบ่ได้เนาะ มันไปใกล้สายไฟ อ๋อ คณะกรรมการมาบอกแล้วครับ มันเป็นนาทงว่าซั่นครับ อยู่นี่เป็นนาทง แต่เป็นหยังเขาค่อยได้เลือกมานี่ เป็นหยังคือบ่ไปทางพุ้น เสาไฟแรงสูง สายไฟแรงสูงเพิ่นบ่ให้ใกล้ครับ รัศมีฝั่ง 30 เมตรนะพี่น้อง แฮงลมแฮงครับ อันตรายครับ เขาก็เลยได้มาอยู่หม่องนี้ แต่พี่น้องเข้าใจว่า เอ้า ว่าดินลมอยู่ลงไปหยัง บ่ลงกะตั้งบ่ได้ รถลำโพงจังใดก็ต้องลง รถไฟผมจังใดก็ต้องลงครับ แต่รถคันอื่นเป็นหยังเพิ่นลงมาบ่เป็นหยัง รถซุมนั้น 11 ตัน 12 ตันนะครับ รถผมอีก 150 โล 15 ตันนะ หนักสุดในเวทีนี้แหละ กับคันนี้ครับ หนักสุด แมคโครเนาะ เอาแมคโคร แมคโครเทื่อเดียวเลยครับ เคลียร์เหล็กอันนี้เพิ่นเก่าได้ละ เอ้ย รถ เชียน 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 เอารถคันนี้ออกกันเร็ว เดี๋ยว เชียนอยู่ไหนเนี่ย
เอา
รถคันนี้ออก เอาเหล็กเลื่อนออก เอารถตะวันออกก่อนก็ได้ รถไถเพิ่นขอร้องครับ ขอร้องก่อนว่าซั่น แต่แมคโครกะติมาอยู่ครับตอนเนี้ย ว่าอีกจักหน่อยว่าซั่นครับ เนี่ย บ่บอกมาคืนมาเลื่อนรถคันนี้ออกแน่นะ ไอ้โจ๊ะ โจ๊ะ โจ๊ะ เอาออกไปอีก เลื่อนรถออกไปอีก บ่ได้ครับ แฮงดึงแฮงจม จมคักกว่าเก่าอีก มุมแมคโครดอกครับ คันนั้นก็ลงเรื่อยๆ โอ้ มันก็ซ้ำสะดีๆ นี่แล้วเนาะ
เรารถแมคโครอย่างเดียว
ครับ รถแมคโครแล้ว
ได้ดอกมันมาหลายแต่ว่ามันยังยุบลงไปเลย ลากขึ้นมาว่าพี่เราเนี่ย ต้องรุ่นแอนแน่เลย พอดีข่อยบ่ได้อยู่ บ่ให้เรียนคุณกลาง ข่อยเรียนขอบ
ผ่านแล้ว จ้าอะไรครับแล้ว
อืม
มีดึงหลังอยู่
รถคันนี้มีดึงหลังเกินบ่
บ่ครับ ข้องคัดซีเอาเขาน่ะดึงมาข้างหน้านี่แล้วรถอ่ะ
เอาเวทีเขาตั้งแล้วนี่แล้ว
เพราะว่าเพิ่นว่ามันแก่นไปนานนี่เด้ เพิ่นไอ้ที่มาตอนไหนครับ
บ่รู้คือกันเพิ่นวางไหน
สุดยอดเลยครับ รถไถบ้านเขาโอ้สมัครสมานสามัคคีดีเลย ครับแต่หากสุดความสามารถนะรถมันหนักเนาะ ก็บ่รู้ มันแฮงหลังแฮงลมไปเรื่อย เพิ่นว่ามันแก่นอยู่หน้าไปนะ บ่แต่มันตั้งได้อยู่เด้โจมันดึงเวียงมาได้อยู่เด้ มันดึงเวียงมาได้อยู่
ตั้งเลยบ่ครับพี่เดีย
ตั้งเลย
ตั้งได้อยู่แต่ว่าให้เขาเจ้าดึงมาคือดากรถเอาไง
ตั้งได้ตั้งได้
ขยายติดเป็นรถ เอาเลยเอาเลย
คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ รอแมคโครระบาดที่ไหนครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ